สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ อยู่กับผมเก้อสูรเรียกทรัพย์นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ใครได้ติดตามชม มันมีสองคู่เนาะคู่ของซุปเปอร์เจียงเมื่ออาทิตย์ก่อน 33 ล้านนะ ผมไม่ได้ทำคลิปช่วงนั้น ผ่านไปแล้ว ก็คือ ครั้งนั้นอาจจะเป็นแบบว่าประเด็นแบบว่า เอ้ย ไก่ซุปเปอร์เฉียงดีจังหวะเป็นต่อทำไมแพ้เงี้ย แพ้แบบ แพ้ยกไหน ยก4หรือยก5นะ แพ้ทางด้านปอณัฐนิตนะครับ แพ้ ก็คือไก่ปอณัฐนิตนี่คอหักไปแล้วเนาะคอหักแล้วก็จังหวะมันก้ำกึ่งอะช่วง โดนสาดโดนตาหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าผมก็ดูนิดเดียวเนาะดูนิดเดียว ก็ปอณัฐนิตชนะไปนะ แต่เป็นรองประมาณ 7-8-1 แต่โดยปกติ ถ้าแบบว่าเราทุกวันนี้นะ การที่เราเข้าไก่ ถ้าดูแล้วอะทรงๆว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนนะพี่น้องมันเกิดขึ้นได้ทุกอย่างไก่ทุกวันนี้นะอยากเตือนพี่น้องทุกท่านที่เป็นมือใหม่หรือเพิ่งเข้าสนาม ถ้ามีจังหวะเราได้ราคา เราได้พาราเสมอมา จังหวะที่มันเป็นต่อสัก2ช่วงตัว3ช่วงตัวเนี่ยก็ควรออกแล้วนะผมก็ออกเลยเนี่ย ผมไม่ได้เก็บไว้นะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกเนาะถ้าอยากอยู่กับวงการนี้นานๆนะก็ประมาณนี้แหละ อย่าไป มันไม่ใช่เงินของเราอะ่ะ เราก็เล่นก็บังเอาไว้ทุนเก็บไว้ ประมาณนี้แหละ เราจะได้อยู่นานๆ แล้วเราศึกษาดูแล้วพัฒนา ของทางด้านปอธนิตเป็นไก่แม่นๆนะครับ ไก่ยืนหน้างอนแม่นๆตีคอ ของเจียงน่าจะเป็นไวคมกว่านะ จังหวะดีออกสเต็ปดีหน่อยเนาะก็ตามนั้นแหละ พออาทิตย์ถัดมานี่มันมีความมันเป็นคู่ไก่ประวัติศาสตร์เลยนะเพื่อนๆประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะของประเทศเรา100 กว่าล้านน้องริชา พบกับ เอ้ยน้องริชาเจอใครนะชองกับทางด้านพยัคฆ์หนุ่มแดนเหนือนะฮะไปกับตอนแรกก็เริ่มที่เท่าไหร่5เนาะ5แล้วก็10แล้วก็20 50 75จนไปถึง100 M แล้วก็มีการเสมอนอกกันไปก็รวมกันไปกลับเป็น 125M นะครับ ก็มันเป็นอะไรที่ดีสำหรับวงการเรานะ ผมว่ามันดีนะครับ มันเป็นการที่เฮ้ยวงการเรามันมาไกลขนาดนี้เลยนะมันคึกคักมาก แล้วก็ อะไรใด ๆ ก็ตามแต่แล้วก็เกมชนิดนี้คือจบแล้วก็จับมือกันก็ดีมากเลยนะครับ เป็นอะไรที่ดีนะ ทางเสี่ยหลายก็ไม่ได้เชียร์อะไรน่าเกลียด ผมว่ามันเป็นมิติใหม่เหมือนกันนะ ให้เกียรติกันนะ แพ้ชนะน่ะ มันเป็นเรื่องปกติ ไม่มีใครไม่เคยแพ้นะพี่น้อง ตัวผมเองนี่ก็แพ้บ่อยนะ ไม่ได้เก่งตลอดเวลากว่าจะมาถึงตอนนี้ได้ ทั้งแพ้ชนะ ทุกวันนี้ก็ยังแพ้อยู่ ชนะบ้างแพ้บ้างเพียงแต่ว่า ใด ๆ ก็ตามที่เราพัฒนามาแล้วเราทำเป้าหมายของเราให้ได้ อย่างเช่น เราชอบไก่พม่าตีคอตีแผลล่างล่างขึ้นบน พม่าตีคอคอก็คือคอกระเดือกคางพวกอะไรพวกนี้ คือเราทำมาแบบนี้คือเราทำจุดประสงค์ของเรา เราทำตามเป้าหมายมันได้ เราทำตามเป้าหมายมันได้ก็คือสำเร็จนะครับ กลับมาถึงคู่ 125M นะ มันเป็นของเสลายนี่เป็นเจ้าสา ส่วนเจ้าชื่อ <laughs> ผมก็ชอบจำชื่อไก่ไม่ได้ ส่วนทางนั้นเขาทางพยัคฆ์หนุ่มแดนเหนือชื่อเจ้าเกาะเต่าเออผมจำได้เพราะว่าคนโพสต์บ่อยนะ เกาะเต่าเกาะเต่าเขาชนะสวยมา ส่วนของเสลายน่าจะแบบว่า น่าจะเป็นชนะแบบว่ายังไม่ได้เปิดไฟแพงๆก็คือ แต่เขาเป็นการคนเขาคัดไก่เขาคมต้องยอมรับนะ เสี่ยหลายก็เป็นคนบุรีรัมย์นะเสี่ยหลาย เป็นรุ่นน้อง แต่ว่าแกเก่งตั้งแต่แรกแล้วนะผมเห็นแกนานแล้วนะแกเก่งตอนแกการดูไก่ของแกเหมือนกับว่า ตอนที่ชนกับสมปองก็เก่ง ไก่พม่าของแกธรรมดา แต่แกอ่านทางว่าแกตีได้ คือคนนี้อ่านทางไก่เก่งนะ อ่านทางไก่เก่งเปรียบดีนะ นานๆออกทีแต่ออกทีไรมีเฮทุกทีแพ้ยาก อย่างล่าสุดเจ้าพันสุกอะชนเท่าไหร่20หรือเท่าไหร่ล้าน แกก็ชนะนะ ไม่ธรรมดานะ เออ แต่บ้านผมมารู้จักเพราะว่าอยู่ใกล้กันแกก็เป็นคนบุรีรัมย์เนาะ ทีนี้แกก็ย้ายไปอยู่สระแก้วอยู่กับนายของแกดีแล้วแกเก่ง ทีนี้พอมาไฟต์นี้นี่ พอปล่อยหางไปน่ะ ผมนั่งดูไลฟ์สดอยู่นะไก่แกแม่งลีลาโคตรเทพเลย ไก่เหนือ ไก่เหนือจริงๆ เห็นเขาว่าน่าจะเป็นจังหวัดแพร่หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าแม่งมันเก่งครับพี่น้อง จังหวะดีลีลาดี ล่อออกสเต็ปดี แม่งแทงแต่ตาพี่น้องสุดยอด แทงตาของเขาเก่ง ไม่ใช่เกาะเต่าไม่เก่งเกาะเต่าก็เป็นไก่เก่ง ปากไวตีเจ็บ ผมก็ยังชอบเลย ผมชอบเกาะเต่านะ เพราะว่าอะไรการทำสไตล์ไก่เหนือมันยากพี่น้อง ผมก็ชอบไก่ตีเร็วปากแม่นเดินทำลอดลอดตีคอ ผมชอบแบบนี้ผมก็พัฒนาแบบนี้ ส่วนของเสียหลาย มันเป็นไก่เร็วแล้วก็วิ่งมาล่อสาดแข้งปากไวคม โอ้โห มันคือพม่าคลาสสิก มันคือพม่าในจินตนาการของพี่น้องที่ทำไก่ ผมก็ชอบแบบนั้น แต่มันทำยาก ของผมไอ้สาคลาสสิก ผมก็ว่ามันเก่งแต่ไม่ได้ไวเหมือนเขา ของผมก็ตีตานะ แม่นจริงๆ สาคลาสสิก เป็นลูกเพาะของ PM Farm เป็นลูกเยนนำชัย ไอ้สามันปีแรกแต่ผมจะบอกปีแรกมันชนแม่นตามากแต่ขามันอ่อนครับ ก็เลยทำชนไม่ได้ ทรงเหมือนเดียวกับเสลายเลย ปีแรกเก่งแต่ขาอ่อนก็เลยปล่อยทิ้งจนมาลูกแซมลูกถ่าย แล้วกลับมาขามันแข็งแรงเก่ง ไอ้สานี่ก็เหมือนกันขาแข็งแรงเก่งแต่ดันหลุด ผมว่าจะทำลูกไว้เยอะๆหรือผมทำแล้ว ทีนี้ผมมาเห็นว่าบางทีแล้วอ่ะไก่มันไม่ได้เก่งทุกเชิงหรอก แต่มันสามารถเอามาปรับใช้ว่าเอาตัวนี้ไปชนแบบนี้ได้ ก็มีสาคลาสสิกนี่แหละเอาไปชนพวกพม่าเดินทำรอดๆเนาะประมาณนี้แหละเราทำเราก็ต้องมองเราก็จินตนาการ เราก็เห็นบ่อยใช่ไหมไก่อะเราก็อ่านทางมันได้บ้างนิดหน่อยนะประมาณนี้ ส่วนสีหลายแม่งโคตรเก่ง ไม่ต้องไปเทียบ ผมไม่เทียบกับเขาหรอกโคตรเก่งทางเกาะเต่าก็เก่งถ้าไม่เก่งเขาไม่เอาเงินขนาดนั้นมาลงหรอกพี่น้องเพื่อนๆ ตามนี้แหละ <coughs> วงการมันดีมันสนุก มันกำลังมาตอนนี้เพื่อนๆ แต่ราคาไก่ผมทำเท่าเดิมแหละ มันผมเห็นมาบ่อยแล้ว ตั้งแต่หยกคีรีชน37 ล้านอะไร หรือว่าเจ้า ไอ้ตัวไหนพลอยแดงอะไรพลอยแดง10 ล้านของสุรินทร์แล้วก็เจ้าอะไรนะ อยู่ราชบุรีหรืออยู่อยุธยาของซุ้มอะไรชนะชัยมณชัย ไอ้ตัวที่ตีหลังอ่ะแข้งสั่งนอนอ่ะมณีแดงนั่นแหละ ทุกตัวมันเป็นยุคของมันนะจริงไหมยุคใครยุคมันมันก็เป็นเรื่อยๆมันอาจจะมาอยู่ที่เราก็ได้ใครจะไปรู้เนาะแต่ของเรานะแค่ของผมเอาผมพูดความเป็นจริงสำหรับคนธรรมดาอย่างผมพื้นๆผมก็พอมีทุนบ้าง แล้วก็เราก็อาจจะชนะ10,000ชนะบ่อยแล้วเหลือแสนนะ <laughs> ผมเหลือแสนสำหรับชนเองนะในนามอสูรเรียกทรัพย์เองนะแต่ใดๆก็แล้วแต่ผมก็ว่าบอกตั้งแต่แรกว่าจุดประสงค์ผมแบบอาจจะพัฒนาแล้วก็แบ่งปันแต่เพราะว่ากล้าแบ่งปันหนึ่งคือถ้าเราชนเราจะบางทีเราก็หวงนะอันนี้ความเป็นจริงนะหวงแต่สำหรับผมถ้าจะแบ่งผมจะไม่หวงผมจะให้เลยคือหวงได้ยังไงถ้าหวงแล้วเราจะมีเพื่อนๆสมาชิกเพิ่มไหมไม่ได้ตัวไหนสวยผมจะให้ก่อนผมจะเก็บไว้เหลือเลือกบางท่านนี่ขาประจำคนที่ซื้อสองสามครั้งแล้วผมก็ต้องให้เลือกก่อนมีเท่านี้ก็มีเท่านี้ให้เลยบางทีอย่างเช่นพี่ทองท่านก็ได้ไปตัวสวยผมให้ท่านเลือกถามท่านดูก็ได้มาเลือกเลยถ้าพี่อยากได้ตัวไหนพี่มาเลือกเอาเลยถูกตอนนี้ก็ผ่านผมก็ดีใจแค่นั้นเองให้แต่มันเก่งนะทีนี้เพื่อนๆคนไหนอยากทำแบบลีลาสเต็ปดีก็ทำแบบน้องวิชาก็ได้โอ้โห โคตรเก่งโคตรคม ส่วนเจ้าเกาะเต่าก็ปากไวเร็ว แต่ว่าใดๆก็ตามมันตามไม่ทัน แล้วมันมีความไว แล้วมันตีแต่ตาพี่น้อง มันแทงแต่ตา แล้วย้ายไปหนุ่มโรงหมีแล้วนะ 6.5 ล้านบาท คือหนุ่มโรงหมีแกพัฒนาไก่ได้ดี คือใครที่ได้ลูกพ่อของแกก็ดีนะ ไม่ใช่ไม่ดี ดังก็หลายคน แต่เขาก็ไม่ได้โฆษณาหรอก ใช่ไหมครับ ผมก็ยังชอบสายของแกเลยนะ บิ๊กกัปผมก็มีสายของแกน่ะ ผมทำไว้อยู่ สายคลาสสิกน่าจะติดบิ๊กกัปหรือหลายๆตัวมีนะ บิ๊กกัปนี่เป็นไก่ที่แข้งหนักให้ลูก แต่ทรงร่างเขาไม่สวย แต่เขาให้ลูกแข้งดี มันตีได้ตังอ่ะ พี่น้องนะ ส่วนที่ย้ายไปหนุ่มโรงหมีผมว่าถูกแล้วแหละ ดีที่สุดแล้ว เสี่ยหลายก็ไม่ได้เปิดแพง 6.5M เพราะว่าไก่เขาชนะเป็นร้อย คือมันเป็นประวัติศาสตร์จริงๆ แล้วผสมคอกละ 30,000 ผมว่าถูกนะครับ เพื่อนๆ ก็ใดๆก็ตามถ้าเรามีทุน เราหาแม่ไก่ที่จ่ายลูกเก่ง แล้วไปฝากผสมได้ หรือไม่ถ้าเราไม่มีทุน สายตาเรา ผมเชื่อนะ ทุกคนเป็นคนธรรมดา ผมเชื่อนะ สายตาทุกคนก็ดี จังหวะใครจังหวะมัน เพื่อนๆก็เก่งเหมือนกัน เราพยายามสังเกตไก่ ผมก็เลยเน้นย้ำว่าเอาความแม่นเป็นหลัก โอ้ย ยังไม่ได้กินกาแฟมันโม ใดๆก็ตามแม่น แม่นมีช่องตีตีง่าย อย่าแม่นแล้วปากช้า ของผมทำบางตัวแม่นแล้วปากช้า ผมก็ต้องทิ้ง แต่ชุดที่สองมันดันแม่นแล้วปากไว บางแม่ ผมทิ้งไม่ได้เลย งงเลย ตอนแรกผมว่า เอ๊ะ ทำไมชุดแรกแม่นปากช้า แต่แม่นนะ พอชุดสองมา โอ้ แม่นปากไว คนละเรื่องเลย ผมก็เลย เฮ้ย ต้องให้โอกาสเหมือนกันนะ บางชุด แต่ถ้ามันแม่นแล้วปากช้า เราก็ต้องดูชุดสองน้องมัน ให้โอกาสเขา พอชุดสองมันดี แต่ว่าใดๆก็ตามเพื่อนๆ ไก่คอกหนึ่ง มันไม่ได้เก่งทุกตัว มันอาจจะมีเก่งสุดหนึ่ง รองเก่ง ธรรมดาแล้วก็ไม่เก่งเลย มันก็มีเพื่อนๆ ใดๆแล้วก็ตามกราบขอโทษถ้าเอาไปแล้วบางทีมันแค่แม่นแล้วปากช้าไม่ผ่าน ขอโทษจริงๆ แต่บางตัวมันก็ดีจริงๆ ถึงเขามาซื้ออีกก็ขออภัยนะ แต่ถ้าอยากได้ที่ผมคัดแล้วผมก็จะคัดให้ ถ้าอยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์นะ คือผมไม่ได้ทำแพง พอเพื่อนๆเอาไป อย่างพ่อพันธุ์ไม่แพงมาก ทำลูกขาย คู่ละ 500 คู่ละ 1,000 1,500 มันก็ได้แป๊บเดียวมันก็ได้คืนแล้วแหละ เชื่อผม เพราะว่าโตมาน่ะ ใครมีที่ปล่อยน่ะ ยังไงมันก็เพิ่มมูลค่า ไก่เดี๋ยวนี้วัดดวง 1,100 1,500 โอ้โห ผมว่าสูงนะ สำหรับที่เราไม่ได้ต้องลงทุนสูงอ่ะ เราลดต้นทุนเอา แต่ให้ไก่มันกินดีแข็งแรงไม่ป่วยแค่นั้นเอง ผมกำลังทำคอกเพิ่มนะ ทำคอกเพิ่ม คอกเดิมผมเป็นคอกวัว ใหญ่เหมือนกัน คอกผมใหญ่เลยแหละพี่น้อง เห็นไหม นั่นน่ะ คอกใหญ่เลยแหละ นั่นน่ะ อีกคอกหนึ่งเป็นขังไก่หนุ่ม ผมทำต่ออีก เห็นไหม คอกใหญ่กำลังทำนะครับ แล้วกำลังทำ ก็คือตอนนี้ผมทำน้อย แล้วก็มันจะแบ่งก็ไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งมันก็ต้องเหลือพัฒนา แต่ผมจะแบ่งให้ตัวที่ดีนะ เพราะว่าผมไม่ได้หวงหรอก ไก่อายุมันไม่นานเพื่อนๆ เพื่อนๆ ที่อยู่ในกลุ่มก็น่ารักทุกคน แต่มันอาจจะเงียบๆ หน่อยกลุ่มของผม ประมาณนี้แหละ การพูดเรื่องไก่ 125M ก็คือ ลีลาดี สเต็ปออกล่อ ม้าล่อ ม้าล่อแข้งหน้า ตีตา ตีคอ โอ้โห โคตรเก่งของเสี่ยหลาย ถ้าใครชอบแบบนั้นก็ทำ พี่น้องสนับสนุนหมด แต่ใดๆ ก็ตามเป้าหมายเราคืออะไร เราต้องทำแบบนั้น อย่าหลงประเด็น ชอบแบบไหนทำแบบนั้น ไก่เหนือไม่ใช่ไม่ดี เก่ง แต่มันอาจจะทำยากหน่อยเพื่อนๆ เหมือนของเสี่ยแซมอะ เก่ง แต่ก็ทำยากแต่ก็เก่ง แต่ใดๆ ก็ตามผมมีสองพ่อสามพ่อ แต่ว่าผมชอบแข้งหนัก ตำแหน่งดี แข้งหนักตีตำแหน่งดี ปากมันก็ไม่เร็วหรอก เราอยากทำปากเร็วแต่มันไม่ได้ ตำแหน่งแข้งหนัก ปากดี ปากไว ตีง่าย กระสุนดำของผมเนี่ย ผมรับประกันเลย ตัวนี้ยังไงได้ตีหลายบาทหลายหมื่นสำหรับคนอย่างผมนะ ประมาณนี้แหละ ถ้าเพื่อนๆ ชอบแบบไหน เพื่อนๆ ก็ทำแบบนั้น ก็คือมันไม่มีถูกไม่ตีผิดสักวันน่ะ แต่ก่อนก็คือไก่ลีลามาแรงใช่ไหม จากนั้นมาไก่โง่ๆ โดๆ ยืนแทง แล้วก็เริ่มมาเป็นไก่เดินหนุนๆ เดินทำหัวหลบเก่งๆ ต่อมาก็เริ่มสเต็ปเพื่อนๆ สเต็ปไว ม้าล่อออกแทง ม้าล่อออกแทง ค่อยๆ ทำไปนะ ดีหมด วงการเรากำลังสุดๆ ตอนนี้ โอ้โห เปรี้ยงปร้างจริงๆ มันหยุดไม่อยู่ เพราะว่ามันมีตัวเงินนะ เพื่อนๆ ตัวเงิน ใดๆ ก็ตาม ทุนเรามีเราทำเท่าทุน แล้วก็เวลาการแข่งขันอย่าประมาท เข้าถูกก็ออกตัว ผมเตือนสติเพื่อนๆ คือรักทุกคนอยากให้มันไปได้ไกล อยู่ด้วยกันด้วยความรัก เล่นด้วยความรัก เล่นด้วยความชอบ ทำแล้วมีเป้าหมายนะครับ มันจะดีกับเรานะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ